สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพูดกันถึงต้นไม้ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคย กันดีมากๆอยู่แล้วในนามของไม้ฟอกอากาศก็คือต้นลิ้นมังกร แต่พอดีเราได้ข้อมูลจากหนังสือไม้เทศเมืองไทย ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือที่ในวงการเอามาใช้อ้างอิงเกี่ยวกับการพูดถึงต้นไม้ต่างๆเยอะมากนะคะ เราก็ไปเปิดเจอว่า ต้นลิ้นมังกรเนี่ยค่ะที่เราเรียกกันในปัจจุบันน่ะ ในหนังสือเล่มเนี้ยระบุว่าชื่อว่านหางนาค เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้ ส่วนใหญ่ก็จะมีชื่ออื่นตามที่เซิร์ชเจอในเน็ตเนาะ แต่เราว่าไม่มีใครเรียกไม้ต้นนี้ว่าว่านหางนาคให้ได้ยินมาก่อนสำหรับเรานะคะ คนอื่นนี้เราไม่รู้เหมือนกัน เขาบรรยายเอาไว้ว่าว่านหางนาคเป็นต้นไม้เจริญใบขนาดเล็กขึ้นเป็นกอใบหนาแข็ง ใบเขียวเขียวขาวขาวมีลายตลอดใบคล้ายลายเสือ ต้นไม้เจริญใบ คนสมัยเมื่อก่อนเขาเรียกอาการแบบนี้เรียกว่าไม้เจริญใบ ขนาดเล็กเป็นกอใบหนาแข็ง ใบเขียวเขียวขาวขาว มีลายตลอดใบคล้ายลายเสือ ต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต แต่จริงๆถ้าเขาเลี้ยงดีๆอาจจะโตได้กว่านี้นะคะ เป็นไม้ที่ทนต่อดินฟ้าอากาศมาก ใบโตประมาณ สอง นิ้วฟุต โตในความหมายคงหมายถึงความกว้างเนาะ ออกดอกเป็นช่อสีขาวลักษณะคล้ายดอกราตรี คือพวกนี้เขาเป็นตระกูลเดียวกับว่านงาช้างอะค่ะ เพราะฉะนั้นดอกก็จะออกมาแบบเดียวกันเป๊ะ แทงขึ้นมากลางกอ กลางกอ เพราะว่าลำต้นเขาก็จะอยู่ จะอยู่ใต้ดินที่เราเห็นทั้งหมดนี่เป็นใบเนาะ มีผลกลมโตเท่าเมล็ดข้าวโพด ผลสุกสีแดงเป็นช่อ มีขึ้นตามป่าบนเขาทุกภาค แปลว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ไทยที่เกิด ในไทยจริงๆเหรอคะ เรายังนึกว่าเป็นไม้นำเข้าเนาะ ใครที่เคยเห็นไม้นี้อยู่ในป่า คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ เล่าสู่กันฟังว่าเจอที่ป่าไหนบ้าง แต่มีผู้นิยมปลูกทำรั้วล้อมต้นไม้อื่นๆ หรือเป็นรั้วสองข้างทางในบ้านงามดี คือตามบ้านเก่าๆ หรือว่าตามวัดนะคะ เราจะเห็นว่าตามโคนต้นไม้หรือว่าตามแนวรั้วเนี่ย ก็จะเห็นปลูกต้นเนี่ยเป็นปกติเลย คือเป็นทั้งแนวรั้วแล้วก็สามารถป้องกันสัตว์หรือคนเดินผ่านได้ระดับหนึ่ง ต้นนี้เราก็ซื้อมาจากแม่ค้าในตลาดนัดนะคะ เป็นคุณยาย แก่ๆท่านเอามาขายกระถางหนึ่งเราก็เลยช่วยอุดหนุนเพราะพอดีก็อยากจะทำคลิปด้วย ใบไม้นี้ให้ใยเหนียวขาวเป็นเงางามดีกว่าใยของใบสับปะรดมาก อาจใช้ทำเป็นเชือกมะนิลาหรือทำประโยชน์อื่นได้ดีมาก ก็แสดงว่ามันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับอากาเว่เนาะ อากาเว่แล้วก็พวกอะไรนะ ป่านสอนนารายณ์ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นต้นลักษณะขึ้นมาแบบเนี้ย ประโยชน์ทางยานะคะ ใช้ใบตำละเอียดพอกปิดแผลแก้พิษตะขาบแมลงป่องต่อยถอนพิษดีมาก ชื่อที่เรียกกันในประเทศไทย ว่านหางนาค ว่านนาคราช ว่านงูเห่า ลิ้นงูเห่า แล้วก็ลิ้นมังกร ว่านชุดนี้มีอยู่สามชนิด นอกจากชนิดที่กล่าวข้างบนแล้วยังมีอีกสองชนิดคือต้นและใบเหมือนกัน แต่ริมใบสองข้างเป็นสีเหลืองใหญ่ ใบโตขนาดเดียวกัน อีกชนิดหนึ่งใบเขียวล้วนลายดำๆทั้งใบ ใบเล็กปลายใบแหลมโดยมากมักปลูกสลับกันงามดี เราว่าไอ้ริมเหลืองนี้ก็เห็นปลูกกันเยอะเหมือนกันเนาะ แต่อันเนี้ยคือหนึ่งในอันที่เขาบรรยายเอาไว้และอีกอันหนึ่งก็คือ ใบเขียวล้วนลายดำๆ อืม พอนึกภาพออกมันเคยผ่านตาอยู่เหมือนกัน ที่เขาเรียกว่าเป็นสมัยนิยมคือสิ่งที่เขาพูดถึงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามปีที่ตีพิมพ์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แสดงว่าเมื่อก่อนไม้ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าลิ้นมังกร แต่เขาเรียกว่าว่านหางนาค เพราะฉะนั้นถามว่าชื่ออื่นๆมันสำคัญยังไง ถ้าเผื่อมันอยู่ในตำรับยาหรืออยู่ในหมวดของความเชื่อหรือใดๆอื่นๆก็ตามที่จะต้องเอามาใช้ประโยชน์ เราจำเป็นต้องรู้ชื่ออื่นเขาเพื่อที่เราจะได้ไม่ใช้ผิดต้น เพราะคำว่าว่านหางนาคเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าเราเคยได้ยินใช้เรียกไม้อื่นไหม แต่ในหนังสือเล่มเนี้ยหมายถึงไม้ตัวนี้ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเขาเป็นไม้ที่เราคุ้นตากันมาแต่ดั้งแต่เดิม แต่เราขอนำเสนอในแง่มุมที่ต่างออกไปคือเป็นการเรียกขานของหนังสือเล่มเก่าๆที่ใช้อ้างอิงว่าเขามีชื่อแต่ดั้งแต่เดิมอีกชื่อหนึ่งว่าว่านหางนาค ก็ขอฝากเรื่องราวของว่านหางนาคหรือต้นลิ้นมังกร ไม้ที่เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นไม้ที่มีอยู่ในป่าเมืองไทยนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของว่านหางนาคแต่เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของเราในตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ